น้องแนะนำให้พี่น้องทำปุ๋ยมักเป็นปุ๋ยน้ำมักนะคะ สร้างแดงซุปเปอร์พอดอนนึงไอตัวเนี้ยนะคะเตซองสีแดงนะคะหลับได้เลยนะเท จุดลงทะเบียน อันนี้นะคะจะเป็นสร้างแดงที่ช่วยย่อยสลายวัสดุที่อยู่ในสภาพแห้งคือเอามาทำปุ๋ยหมัก นะคะจากเทว่าเราไม่ใช้จุลินทรีย์อาจจะว่า3 เดือน4 เดือนต่อย่อย อันนี้แปลงใหญ่นะวันนี้หน่อยก็ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องที่มานะคะมาวันนี้นะคะ มีเครือข่ายหมอดิน เครือข่ายแปลงนี่จากเกเพ่กันแต่จากเกเว้นไม่ได้เก็บกู้ได้เก็บมานั่งหน้าแล้วนะคะ จากเกเพ่นะ
มีนะในเรื่องคุดคูยกร้องอะไรต่างๆพวกนี้ฟรีเพย์โดยที่พี่น้องอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไป ห้าผมถึงพัฒนาที่ดินแต่กว่านู้นกองปลุงนะครับ สำนักงานเนี่ยนะครับ มันโยกวนกันนู้นเนื่องมาจากว่าเป็นพื้นที่ที่มันมีพื้นที่รายได้ตรงนั้นก็จะมีน้องๆพนักงานราชการนะครับมีลูกจ้างประจำแต่ว่าข้าราชการเองเนี่ยนะครับก็จะมีที่ว่าน้อยนะครับอำเภอต้องอำเภอเนี่ย ปรากฏว่า
ไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนเลยนะฮะ ปรบมือดังๆครับปรบมือดังๆไม่ร้อนเลยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้อากาศดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้เวลาอันเป็น มงคลฤกษ์นะต้องใช้คำว่าเป็นเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ผมขออนุญาต
ในโอกาสวันข้าราชการพลเรือน ปี 2565 โดย มีหัวข้อ 1 เมษายนวันข้าราชการไทยร่วมใจบริการพี่น้องประชาชน โดยมีการบูรณาการในการจัดกิจกรรม ของหน่วยงานในกระทรวงเกษตร ในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุง
การสถานี พัฒนาที่ดินพัทลุง นายวิโรจน์ชูช่วย ท่านเกษตรอำเภอตะโหมด ท่านปศุสัตว์อำเภอตะโหมด ท่านประมง นายกเทศมนตรีตำบลคลองใหญ่ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยของอำเภอตะโหมดหัวหน้าส่วนราชการ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านหมอดินอาสาพี่น้องเกษตรกรและผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่าน แต่ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิด งาน รณรงค์ไถกลบตอซังเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุและแร่ธาตุในดิน ภายใต้การให้บริการพี่น้องเกษตรกร เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน หัวข้อ 1 เมษายน วันข้าราชการพลเรือนไทยร่วมใจเพื่อประชาชนดิน ภายใต้การให้บริการพี่น้องเกษตรกร เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน หัวข้อ 1 เมษาวันข้าราชการ ไทยร่วมใจเพื่อประชาชน และจิตอาสาบริการเพื่อเกษตรกร ณแปลงนาสาธิตบ้านปากพลีหมู่ที่2ตำบลคลองใหญ่อำเภอตะโหมดณบัดนี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านประธานมากครับ เดี๋ยวลำดับต่อท่านนายอำเภอ
อ๋อยาว นี่ถ้าบอกจริงมันจะคิดเดี๋ยวโรโรแบบอาทิตย์หน้าส่ง เป็นว่าคืออย่างนุกนะ